วันเลยสู้ดวงเก้าไม่ได้
เป็นไง
เห็นไหมเขายืนคู่กันดวงเก้าไม่เป็นอะไรเลยบนป้ายเห็นไหม น้ำชัยตากแดดถ้าวันนี้ไม่สบายเลย ไอ้จิ๊บหายไม่มีหัวมอนไม่งั้นกูเป็นเองแล้ววันเนี้ย
พอไม่สบาย ไม่สบายปุ๊บนะ
เหรอ
ข้างหลังเนี่ยวิ่งกันให้วุ่นหมด
ไม่เป็นไรแม่ศิลปินของเราทดแทนกันได้
ทดแทนกันได้ครับ
ครับผมเห็นแม่มากันเยอะแบบนี้ก็ดีใจเลยเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งนะแม่นะ
ครับ
อ่ะไปพาดมาสิ มาเดี๋ยวจะร้องหน่อย ใครเนี่ย โอ้รู้จังหวะรู้จังหวะใคร
ปีพาทครับ
โอ้รู้ว่าจะออกมาข้างนอกเห็นไหมแม่นุ่งทับด้วย โอ้ ปีพาดเหรอ
ครับ
รูปร่างมึงไม่เหมือนปีพาดนะเนี่ย
เหมือนอะไร
รูปร่างมึงเหมือนพวกปล่อยมา พี่เอปะเนี่ย
แกอย่ามาซื้อผมนะ
ไอ้นายเหี้ย ไม่มีแม่ลิเกลงเราไม่มีโดยเฉพาะยามาแต่ยอมรับว่ากัญชามี เราต้องซื้อถวายพ่อแก่ไง
ครับ
มาทำไม
ซื้อ เท่าไหร่ครับ
พฤหัสทีก็ถวาย2
เหรอ
โล
โอ้โหถวายเยอะ
พฤหัสทีก็ถวาย2 โลพระแก่ดูดจริงๆก็2 ขีด
แล้วนอกนั้นน่ะ
ที่เหลือพิพาทมั่งละนาดมั่งเมากันจังเลยมาทำไม
ก็เรียกให้ระนาดมาไง
ไม่บอกละนาดมาเนี่ยหมายถึงให้ละนาดตีลิเก ลิเกร้อง
อ๋อครับ
ไอ้เหี้ย งานที่แล้วยังไม่คืนกูเลย โอ๊ยพอแล้วพอโอ้มืดด้วย ไอ้แม่เย้ยว ระวังลื่น จังไรทั้งคณะ
มันรอจังหวะนี้แหละ
เด็กปั้นเด็กปั้นเดี๋ยวจะปั้นจะเป็นโจ๊กเลยเนี่ย สาวเอ๋ยจะบอกให้ จะขอเตือนใจ เอาไว้หน่อยเอ๋ย จะลุกจะนั่ง อย่าทำนิ่งเฉย เจ้าอย่าละเลยละแม่สาวสามวัย
โอ้โหลำด้วย ลิเกเก่า ตามฉบับลิเกเก่าพอร้องไประนาดรับต้องรำ
จะลุกจะนั่งก็ควรระวัง ยามจะนั่งก็ควรระวัง จะลุกจะนั่งคลาย อย่าตดให้มันดัง เออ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  จะมีลูกมีผัว ระวังตัวว่าเป็นหญิง จะเป็นแต่และแต่
โอ้โห
น้องจะเป็นเหมือนกล้วยปิ้งขอพูดความจริงละแม่สาวสามวัย เออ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  เออ เดี๋ยวนี้อะไรก็แพง
ใช่
หอมกระเทียมก็แพง
มีกะปิหลายบาท
กะปิน้ำปลาก็แพง
หาซื้อยากกะปิ
แต่ลิเกไม่แพง มีงานให้รีบติดต่อบอกแม่บอกพ่อติดต่อโดยไว เบอร์โทรอยู่ข้างฉากนี้ไงถ้าหากสนใจขอเชิญขอเชิญ
โอ้โหไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวตอนลำเนี่ย
เกเก่าเกเก่า พอ